สวัสดีทุกคน วันนี้เราจะมาแชร์วิธีการทำวุ้นกะทิ เริ่มต้นด้วยการคนกะทิใช้ไฟอ่อน ส่วนผสมกะทิวุ้นน้ำตาลผสมกัน ตอนนี้เราก็จะคนให้มันละลาย ขั้นตอนที่2 ผสมผงวุ้นและน้ำบวกน้ำตาลเราจะได้ประมาณนี้ แล้วก็ผสมสีตามต้องการได้เลยทำฐานรอง ตัวนี้จะเป็นกะทิที่เราเคี่ยวเมื่อกี้นะครับ มาเทก่อน ตัวนี้คือพิมพ์ของเรานะครับ จะนุ่มนิ่มมาก ปิ๊บปิ๊บ
อยากได้ดอกสีขาว
อยากได้ดอกสีอะไรก็เทดอกไปก่อนนะครับ ค่อยๆเทแบบนี้ เทไปเรื่อยๆตามที่เราต้องการ สุดท้ายแล้วพอพิมพ์แห้งนะครับ เราก็จะได้ประมาณนี้ สวยใช่ไหมล่ะ น่ากินมากเลย นี่นะครับ จัดเรียงใส่กล่องนะครับ พร้อมทานได้เลย ความอร่อยอยู่ที่การเอาใจใส่นะครับ ไปก่อน
ทีละเอา
ดูหน้าคนทำท้ายคลิปนะครับ อร่อยมาก ไปละ บ๊ายบาย บายกล้องหน่อย